ยุคนี้แค่เจ็ดขวบก็มีบัตรประชาชนกันแล้วเนอะเด็กชายเมฆาเย็นไพศาลนามสกุลก็เย็นไพศาลแต่ทำไมหน้านายนนเหงื่อแตกยังกระตากแดดมาแบบนี้ล่ะก็ตอนถ่ายรูปเมฆขาปวดท้องอยู่นะสิ <c oughs> เราทำไมอ่ะขอโทษขอโทษก็เมฆเล่าเองนี่คุณ <c oughs> ปู่คะทำ <c oughs> ไมคนเราถึงต้องไม่นำสกุลกันหรอคะ ที่จริงคนไทยเมื่อก่อนก็ไม่มีนามสกุลหรอกนะแล้วเวลาจะรู้จักกันทีก็ต้องบอกว่าเป็นลูกใครหลานใครบ้านอยู่ที่ไหนโหแบบนี้กว่าจะรู้จักกันทีไม่เหนื่อยแย่หรอครับใช่แล้วละ่ะจนในหลวงราัชากาลที่6ทรงกำหนดให้มีระบบนามสกุลแบบต่างประเทศรุ่นปู่รุ่นย่าพวกเราก็เลยต้องไปตั้งนามสกุลกันยกใหญ่เลยละ่ะอืม เอ่อผมขอดูแบบประชาชนปู่บ้างได้ไหมครับได้สิว่าจะอยู่ไหนนะเนี่ยเออเดี๋ยวไปหาก่อน <c oughs> โอ้ปวดหลังอ,อีกแล้ว <c oughs> ฮะเก่นแก้วที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบุรีสมัยรัชกาลที่หก พุทธศักราช2,456โอ้โอยนี un> un> uh> ่นี่ดูนั่นสิโหต่อแถวอะไรกันเนี่ยแถวยาวยังกับมาซื้อชานมไข่มุกแน่ต่อแถวกันอยู่หรือเปล่าลูกอุ๊ยเปล่าค่ะคุณลงเชิญก่อนเลยค่ะอุ๊ยแก่นแก้วแก่นแก้ว <Yeah. S 2> ไม่เป็นไร <ห gadget. S 2> ไม่เป็นไรแล้วนี่เขาต่อแถวทำอะไรกันเหรอคะมาตั้งนามสกุลนะตั้งแต่ในหลวงให้ประชาชนทุกคนต้องมีนามสกุลผู้คนก็ตื่นเต้นหน้าดูเลยทำไมในหลวงถึงต้องการให้มีนามสกุลเหรอคะในหลวงท่านทรงมีสายพระเนตรยาวไกลไม่อย่างนั้นประชาชนก็จะมีชื่อซ้ำกันไปหมด พอมีนามสกุลก็รู้ว่าใครเป็นใครจะติดต่อค้าขายหรือทำอะไรมันก็ผิดพลาดน้อยลงนะอ๋อแล้วคุณลุงจะตั้งนามสกุลว่าอะไรเหรอครับอืว่าจะตั้งว่าเย็นไพศาลนะอ๋อดีครับฟังดูเพราะดีเดี๋ยวเย็นไพศาลนามสกุลนายนี่เอยเออจริงด้วยแล้วอีกอย่างการมีนามสกุลก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า เรามีญาติพี่น้องมีวงตระกูลและทำให้เกิดความรักและความผูกพันกันในครอบครัวทรัพย์สินที่เก็บหอมปรอมริบมาก็จะเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยใช่ไหมเจ้าสินสิน <c oughs> นามสกุลเย็นไพศาลนกะคนนี้เขาเป็นอะไรกับนายหรือเปล่า <c oughs> เป็นปู่ทวดฉันเองโหท่าน,นี่ปู่ทวด นี่กระบูของปู่ทวดอีกทีสิโหยถึงว่าหน้าอยากก่างกระปูสอนนี่หน้าแบบนี้เมื่อกี่รุ่นแล้วเนี่ยอออขอโทษนะครับปู่วทวดเอ้น<อ>น้องครับ<อ>พ,พี่ขอเซฟีด้วยได้ไหมครับแม่จะบ,บ้าเหรอไม่ได้ไปเร็วแม่โอยไปก่อนนะครับปู่วทวด นี่ไงเจอแล้วบัตรของปู่แล้วในหลวงรัชการที่หท่านก็พระราชทานนามสกุลให้ผู้คนต่างๆเยอะเลยนะนี่เพราะในหลวงเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นทุกวันนี้เราถึงมีทะเบียนร,รัษฎรที่เป็นระบบไงละ่ะอืมเออปู่ครับผู้ชายบ้านเรานี่หน้าเหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยเ<ะ>หรอครับฮะว่าไงนะอ๋อ เปล่าครับเปล่า <S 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 อืมโดนม่เนี่ยเอ่าบน้ำวังหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ได้รู้ว่าคนไทยมีนามสกุลใช้ก็เพราะในหลวงรัชกาลที่6สังคมเลยเป็นระเบียบเพราะรู้ว่าใครเป็นใครความผูกพันในครอบครัววงตระกูลก็ชัดเจนขึ้น